สวัสดีครับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็ไปกันกับ duel ในร้านเหล้านะคะ ซึ่ง รอบที่แล้วเราเป็นปูนะคุณ รอบนี้ อันนี้ เราว่าเดี๋ยวเราไปไหนๆก็ไหนๆแล้ว Apep สักตัวไหมคุณ <laughs> เพราะเรามีเฮเราไปแล้วกับปูไปแล้วเนาะงั้นคิดว่า Apep ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นตัวธาตุไม้ด้วยเนาะความคิดของผู้พิทักษ์โอเอซิสนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นธาตุไม้เนี่ย ซึ่งผู้พิทักษ์โอเอซิสจะต้านทานการแช่แข็ง อันนี้เป็นเรื่องปกติของเวลาสู้บอสอยู่แล้วเนาะคุณจะใช้แช่แข็งหรือมึนงงหรือกลายเป็นหินอะไรพวกนี้ไม่ได้เนาะรวมถึง Apep คนนี้เขาจะติดตั้ง A Thousand Young เมื่อแต่ละ turn Thousand Young นี่ก็คือเป็นอันนี้ของเขานะคะ เป็นการ์ดพรสวรรค์ของเขานี่ไง A Thousand Young นะคะโอเค ทีนี้ เมื่อแต่ละ turn เริ่มต้นขึ้นเขาก็จะรักษาพลังชีวิตให้แก่ตัวเอง1หน่วย และทิ้งการ์ด Awaken My Kind <laughs> ก็คืออันนี้คือ My Kind คอยแบบความใจดีของเขาแม้1ใบจากในมือฮะทิ้งลงมาเลยเหรอ ทีนี้มาดูเรื่องว่าผู้พิทักษ์โอเอซิสอันนี้ เลือดมี10ก็คือเป็นเวลาที่เราเล่นเขาอ่ะคุณถ้าเรามีการ์ดเนี้ยเราจะมีเลือดเขา10เนาะแต่ถ้าตอนที่เขาเป็นบอสนะคะ15 <laughs> แล้วมันฮิวไง <laughs> ทีนี้มาในส่วนของความสามารถของเขาก่อนเนาะถ้าโจมตีปกติเป็นความเสียหายกายภาพ2หน่วยนะคะแล้วก็ skill ธาตุจะสร้างความเสียหายไม้2หน่วยแล้วก็จั่วอันเนี้ย1ใบ <laughs> เป็นการ์ดเหตุการณ์ของเขาเมื่อใช้หรือทิ้งการ์ดใบนี้ก็จะเรียกเจ้าตัวเนี้ย organism เนี่ยก็คือเป็นตัวที่เวลาปกติถ้าคุณไปสู้กับ Apep อ่ะเขาก็จะมีเป็นลูกๆของเขาออกมาเนาะคุณซึ่งมันจะหลากหลายและแตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้มันก็จะทำให้เกิด Oasis Nourishment นะคะ Oasis Nourishment ก็คือเป็นสถานการณ์ต่อสู้อย่างหนึ่งเนาะเมื่อ Apep เขาใช้การ์ด Awaken เนี่ยก็จะใช้ลูกเต๋าน้อยลง1ลูกแล้วมันสามารถซ้อนทับกันได้3ครั้งนะคะโอเคก็คือมันสามารถเรียก summon ออกมาได้เรื่อยๆเนาะคุณแต่จะแตกต่างจาก Oceanid นิดนึงเพราะว่า Oceanid คือใช้ skill ธาตุแล้วเขาจะเรียก summon ออกมานะคะทีนี้มาในส่วนของท่าไม้ตายถ้าไม้ตายจะสร้างความเสียหายไหม <laughs> มันเสียงมันรวมกันขอโทษค่ะสร้างความเสียหายไม้4หน่วยแล้วก็จั่วเจ้านี่ออกมา1ใบแล้วก็จะทำให้เกิดเจ้าโอเอซิสอันเนี้ยสองชั้นก็มันก็จะใช้ลูกเต๋าน้อยลงอีก ยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วน skill ติดตัวของเขานะคะ มันจะมีติดตัวเริ่มเลยตั้งแต่การต่อสู้เริ่มขึ้น เขาก็จะสร้างเจ้าเนี่ย6ใบนะคะ แล้วก็สุ่มวางใน deck คือมัน deck มันจะมีเพิ่มมาให้เองอัตโนมัติเนาะคุณ ซึ่งการ์ดไอ้เจ้าการ์ดเนี้ยมันจะไม่ได้แบบงอกออกมาให้ ถ้าคุณนึกถึงก็คือนึกถึงอย่างเวลาเคอร์ชิงเนาะ <laughs> เคอร์ชิงอ่ะพอใช้เป็นไม่แน่ใจว่า skill หรือท่าไม้ตายเนาะคุณเราจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็มันจะมีการ์ดที่เขาสุ่มขึ้นมาสร้างแล้วมันจะขึ้นแบบมันจะขึ้นมือใช่ไหมแต่ทีนี้ของ Apep เนี่ยเขามันสุ่มอยู่ใน deck คุณจะจั่วมันขึ้นมาก็ได้ หรือมันจะไม่จั่วก็ได้ แต่ทีเนี้ยมันถ้าเกิดว่าคุณใช้ skill ธาตุหรือใช้ท่าไม้ตายก็จะมีการจั่วขึ้นมาอยู่ดีนะคะ แล้วหลังจากที่ฝ่ายเราเรียกเจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งอัญเชิญ เมื่อจบ phase สิ่งอัญเชิญเนี้จะสร้างความเสียหายไม้1หน่วยนะคะ คือมันจะเรียกสิ่งอัญเชิญมา4ใบ แล้วตัวละครก็จะได้รับเจ้าสถานะพิเศษนี้อันนึงนะคะ ก็จะสร้างความเสียหายบวก3ด้วยเนาะ คือสมมุติว่า <laughs> คืออันเนี้ยมันจะสร้างความเสียหายบวกได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายเขาเนี่ยเรียกเจ้าสิ่งอัญเชิญมาครบ4ใบเนาะคุณรวมถึงได้รับโล่ป้องกันอีก2หน่วยด้วยนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเขาเรียกไม่ครบ4ใบก็สถานะเนี้ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เนาะคุณ แต่มันหลังจากที่ตัวละครนี้มีตัวละครที่มีสถานะเนี้ยใช้ skill นะคะ ไม่ได้หมายถึงไม่ได้รวมเท skill ก็คือรวมทั้งท่าไม้ตายด้วยมั้งคุณ ก็เขาจะลบล้างเจ้าสถานะ Oasis Nourishment นะคะ ที่อยู่ในสนามของฝ่ายเรา ก็คือทุกการลบ1ชั้นจะรักษาตัวละคร <laughs> ก็คือเขาจะฮิวนั่นเองคุณ แสดงว่าอันนี้คือมีทั้งการที่แบบฮิวได้ตีได้ buff ตัวเองได้นะคะ ในใบเดียวกัน ทีนี้ในส่วนของ deck ถ้าเป็นตัวฮิวน้องนาก็ได้ผลนะคุณ หรือว่าจะกระจายคือกระจายถ้าซูโคส deck ซูโคสที่กระจายมันจะได้ผลดีก็ต่อเมื่อเป็น monster หมู่นะคะ เราว่า deck นี้ก็พอได้นะคะ ถ้าหลักๆเลยคือพยายามทำให้เป็น เรียกว่าอย่ายืนตัวใดตัวหนึ่งนานเกินไปเนาะคุณ ทีนี้เราอาจจะต้องแก้ไขนิดนึงไม่ใช่อันนี้ โทษเอาอันนี้ <laughs> เลือกอันนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็ ถ้าติดมะเฟืองมาก็จะ ได้นิดๆหน่อยๆนะคุณ แต่เราจะเสีย turn ไป turn แรกที่ท่านโชกุนนะคะ ถ้าเป็นไปได้อาจจะเปลี่ยนโชกุนเป็นตัวอื่นเนาะ แต่อันเนี้ย deck เนี้ยที่เราใช้อย่าง skill ธาตุ โชกุนเราเอามาเนื่องจากว่าเผื่อได้ปาดตอนท้าย <laughs> นั่นแหละคุณ แล้วก็ถ้ามีโล่เอาอันที่เป็นโล่ใส่ไปด้วยนะคะ อันที่เป็น Artifact Heal อาจจะไม่ทันใจนิดนึงนะ แล้วก็ใส่อันนี้ไปด้วยนะคะ เป็นเปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนลูกเต๋าการ์ดที่มันเปลี่ยนลูกเต๋าให้เป็นธาตุสารพัดประโยชน์จะช่วยได้มากๆ ถ้าในกรณีที่แบบพวกเรียกลูกเต๋าหรือว่าอะไรมันคุณ มันไม่ขึ้นมือนะคะ ส่วนอันนี้ที่เป็นรูปคาซึฮะอันนี้นะคะ ก็จะเป็นให้ตัวละครโจมตีปกติ ใช้กรณีที่อายาโตะนะคุณกรณีที่อายาโตะเขาใช้ skill ธาตุเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลัง จะแปะธาตุน้ำเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนพวกนี้โจมตีปกติสร้างความเสียหายบวก1อันนี้เอาออกนะคุณพยายามเอาพวกที่เป็นโล่ใส่เข้าไปค่ะ อาหารที่เป็นโล่ก็อย่างเช่น ชิ้นนี้เลือกไปแล้ว2ใบเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มไข่ดาวไปอีกใบนึง <laughs> เผื่อมันต้องใช้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ที่เปลี่ยนเป็นตัวละครที่เมื่อเราใช้ skill แล้วเปลี่ยนเป็นตัวถัดไปเนาะคุณก็เข้าคู่กับการ์ดรานาด้วยนะคะ เพราะรานาพอใช้ตัวละครที่เราเข้าต่อสู้ใช้ skill ธาตุปุ๊บ เราจะได้ลูกเต๋าของตัวที่ถัดไปพอดีตัวนอกสนามนะคุณ แต่เกิดแค่หนึ่งแคทเธอรีน อาจจะได้ใช้หรืออาจจะไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันหน้างานอีกทีเนาะแล้วก็อันนี้เปลี่ยนตัวละครใช้ลูกเต๋าน้อยลง อันนี้ในกรณีฉุกเฉินฉุกเฉินจริงๆนะ ทีนี้พอเลือกเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าต่อสู้เลยนะครับ ก็เป็นความคิดของผู้พิทักษ์โอเอซิสเนาะสำหรับ Apep หุยเราได้การ์ดอันนี้มาแคทเธอรีน มาก็โอเคนะคุณใส่ เดี๋ยวเราเลือกเป็นเลือกโชกุนมาก่อนนะคะ แล้วก็
私についてきてください。
ถ้าแคทเธอรีนลงได้ก็ลงแคทเธอรีนไปก่อนเลย เราจะได้เปลี่ยนเป็นน้องนาแบบดำเนินการด่วน อันนี้ขอลูกเต๋าที่ถ้าเป็นไฟฟ้าได้ก็จะดีนะคะ แต่ ได้อยู่ แล้วธาตุไม้ฉันไปไหน <laughs> Apep เขาจะเลือกจะคือมาเป็นการ์ดแบบนี้เลยนะคุณ อันนี้เราลงแคทเธอรีนไปก่อนหนึ่งนะคะ แล้วก็โชกุนเนาะใช้ skill นี้เลยนะคะ
裁きの雷。
เสร็จแล้วถัดมาเดี๋ยวเราจะ ต้องรอ โอ้โหเขาใส่ริเบนเหรอเนี่ย ใส่เซเทเรียด้วยเหรอเซเทเรีย มีจำนวนการ์ดในมือเป็นหลังจากทั้งสองฝ่ายดำเนินการใดๆจนฝ่ายเรามีจำนวนการ์ดในมือเป็นศูนย์ก็จะจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โห โอ้โห อันนี้เราเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น เราจะเปลี่ยนน้องนา แต่เราจะใส่โล่ใส่อันนี้ให้น้องเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนน้องนามารับหน้านิดนึงนะ
ずいぶん待ってたのよ。
น้องนาอาจจะยืนนานนิดนึงเนาะคุณ แล้วก็ พอใช้แคทเธอรีนไปไง มันก็เลยไม่ได้อันนี้เลยเราจบ turn ก่อนดีกว่าคุณ เพื่อที่ turn หน้าเราจะได้ทำ damage ตึงๆนิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวเขาเหลือลูกเต๋าหนึ่ง เราว่าเขาก็จะไม่ skill ธาตุแล้วแหละ อ๋อโล่ป้องกันมันเรียกลูกเต๋ามาเพิ่มนี่หว่า <laughs> ทีนี้เขามีอันเนี้ยมานะคุณ แต่ประเด็นคือเขาจะโจมตีเป็นธาตุไม้อย่างเดียวมันไม่มีการผสมธาตุนะคะ ก็วางใจไปได้เปราะหนึ่งนะ วานาลานามาแล้ว แล้วก็มี รัตคาซึฮะนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ ลูกเต๋าธาตุไม้ นะคุณ <laughs> ขอธาตุไม้เยอะๆได้ไหมล่ะ <laughs> เราอยากได้ธาตุไม้ไงโธ่ พอใช้อย่างลืม เราไม่ได้เริ่มก่อนเหรอ <laughs> อ๋อ เขายังไล่ไม่เสร็จนะคะ ทีนี้ อันนี้สวิตมาดามอาจจะต้องย่อยไปนิดนึงนะ แล้วก็น้องนาเป็นอันนี้ไปแทนค่ะ
痛くしちゃうかも。
เดี๋ยวทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอายาโตะมานะคุณ ทีนี้น้องนาอาจจะได้สิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า มันจะลูกเต๋ามันจะมีอีกลูกหนึ่ง แล้วนี่ไงลูกเต๋ามีอีกลูก งั้นให้น้องนาโจมตีปกติไปก่อนนะคุณ แล้วก็อาจจะต้องให้น้องกินโล่หน่อยนะ <laughs> กินโล่ใส่โล่เข้าไปก่อนนะคะ แล้วโจมตีเป็นธาตุไม้ติดไปก่อนคุณ จะได้มีไว้สำหรับตรงนี้นะ ทีนี้เขา skill ธาตุมา เดี๋ยวเราสลับไปเป็นอายาโตะค่ะ ใช่เลยคุณ แล้วเดี๋ยว
ほんの余興です。
แคทเธอรีนเขาทำงานไงคุณ อันนี้อาหารจะเก็บไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวลูกเต๋าวานาลนาเขาเก็บไว้ให้เรา นะ เพราะงั้นไม่เป็นไรค่ะ <laughs> วานาลนาเก็บไว้ให้ นี่ไง แล้วอายาโตะก็รับหน้าไปก่อนนิดนึงนะ มีอันนี้ลดมานะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเขาก็ฮิวไปเพิ่มอีกอะคุณ <laughs> แต่ประเด็นคือเราค่อยๆแบบกระจาย damage ไม่ให้คนใดคนหนึ่งขิดไปหายไปหนึ่งเนาะ ร้ายกาจไม่เบานี่ เธอก็ด้วยนะ แม่แม่ <laughs> อุ๊ยเราอยากได้ธาตุน้ำอ่ะ นายไม่ให้เราเลยเหรอ ธาตุไม้ไม่ได้ใช้แล้วมั้งคุณ เก็บขอธาตุน้ำ โอเคให้ธาตุไฟ เยี่ยมมาก <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเราใช้เป็น เดี๋ยวอายาโตะกินไปก่อนหนึ่งนะคะ จะได้อยู่ยืนอยู่ได้หน่อยนึงนะ แล้วก็อายาโตะใช้ skill ค่ะ
総流水
เสร็จแล้ว โอ้โหอายาโตะยืนไม่อยู่แล้วคุณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเป็นน้องนานะคะ พอเปลี่ยนไปเป็นน้องนาเราจะให้น้องนาเขา ulti เลยเนาะคุณ
また見識を広められそうね。
ก็น้องนา ulti ต้องใช้ลูกเต๋า3ลูกนะคะ ก็ อันนี้เปลี่ยนไปนิดนึงนะ <laughs> เปลี่ยนไปนิดนึงนะ น้องนา ulti ไปค่ะ
私のお家にいらっしゃい。
เสร็จแล้วสุดท้ายลูกเต๋าอันนี้อันสุดท้ายเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นท่านโชกุนนะคุณ ไม่งั้นยืนกันไม่อยู่ น้องนายืนไหวไหมดีกว่า <laughs> น้องนาไม่ได้ยืน <laughs>
私にはわからない。
เปลี่ยนเป็นท่านโชกุนมานะคะ ฉันคุมเกมแล้ว <laughs> จะอยากเปลี่ยนไปเป็นอายาโตะจังเลยคุณ แต่ว่าเดี๋ยวมันโดนไอเนี้ยสร้างความเสียหายไม้บวก1แล้วเขา skill มาแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นจบ turn ไปก่อนค่ะ อายาโตะไว้ติดธาตุรอบหน้าก็ได้นะ โอ้โห จั่วการ์ดเพิ่มอีกเหรอ <laughs> แต่เธอเรียนเนี่ยได้จั่วเมื่อไหร่ฮือ นี่ อุ้ย-4เรียบร้อย เอาเราชนะเฉยคุณ <laughs> ขอบคุณท่านโชกุนจ้า ถัดไปก็จะเป็นแบบ เรียกว่าท้าทายอย่างจริงจังเนาะคุณเป็นข้อโต้แย้งของผู้พิทักษ์แห่งโอเอซิสอันนี้คือเขานอกจากเขาจะติดตั้งการ์ดพรสวรรค์แล้วนะ เมื่อแต่ละ turn เริ่มต้นเขาจะแบบ heal ตัวเอง1หน่วย รวมถึงทิ้งการ์ดแล้วจะสุ่มวางการ์ดอันนี้ใน deck อีก1ใบนะคะ แล้วก็เลือดเขาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น35ทำไมมันเพิ่มมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยฮะโอ้โห แล้วก็เพราะฉะนั้นเวลาจัดตี้อาจจะต้องเป็นตี้ที่ตี้ไฟฟ้า2แล้วไหมคุณต้องใช้ยาเอะแล้วก็หรือว่าไม้2มาอาจ จะดีกว่าก็ได้นะคะ ถ้าเป็นธาตุไม้ก็จะช่วยน้องนาด้วยนิดนึงเนาะถ้ามีตัวฮิลมาก็จะดีแต่มันจะเปลี่ยนเรื่องที่ว่ามัน เดี๋ยวเราแก้ไขนิดนึงเนาะมันมีปัญหาเรื่องของว่าธาตุไม้นะคุณเราลงธาตุไม้ไปอันนึงก็จะโอเคอยู่แล้วอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเคอร์ชิงหรือว่าถ้าจะให้ดี ซาระดีไหมเนี่ยคุณ <laughs> คนนี้ก็ดีเหมือนกันประเด็นคือถ้าเราเจาะโล่แล้วเรียบร้อยคนที่จะช่วยเราได้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งอัญเชิญที่อยู่นอกสนามนะคะเพราะว่าสังเกตดูว่าถ้าตอนที่แบบพอเรา จบ turn อะไรประมาณเนี้ยเราจะเป็นโจมตีแล้วเจาะโล่ได้แตกพอดีแต่ทีนี้ หลังจากนั้นเราก็จะไม่มีช่วงเวลาแห่งการเจาะโล่ลงไงล่ะทีนี้การ์ดที่แนะนำนะคะก็ถ้าโชกุนอันนี้เป็นกรณีฉุกเฉินเนาะ <laughs> ใส่ไปนิดนึงมันจะช่วยได้นะคะแล้วก็เอาเป็นเราใส่เป็นตัวอินาซึมะมา2คนเพราะฉะนั้นการ์ดนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นลูกเต๋าสารพัดประโยชน์มันจะดีมากแคทเธอรีนอาจจะไม่ได้ใช้รานาอาจจะไม่ได้ใช้นะคะอันนี้ ได้พลังงานเพิ่มนะคุณใส่ไป1อันละกันแต่เอาการ์ดเรียกลูกเต๋าไปเพิ่มจะดีที่สุดนะคะเป็นตัวละครเปลี่ยนตัวละครไม่เสียลูกเต๋าเอาออกละกันคุณเพราะว่าเรามีแคทเธอรีนแล้วอันหนึ่งถ้าเกิดแคทเธอรีนไม่ขึ้นมือก็ค่อยว่ากัน <laughs> อีกทีอันนี้โจมตีปกติใช้กรณีฉุกเฉินเนาะแล้วก็อันนี้ถ้าไม้ตายสร้างความเสียหายบวก3ใส่ไปเพิ่มนะคะเผื่อได้ใช้เนาะคุณแล้วมันใช้ลูกเต๋าไม่เยอะนะคะทีนี้ถ้าเป็นโล่ อันนี้ฮิลตัวเอง จริงๆถ้ามีฮิลตัวเองมันก็จะดีแต่ส่วนใหญ่อะเราเล่นมา2รอบแล้ว <laughs> มันไม่ขึ้นคุณวนารานาเก็บไว้นะคะเทมาริเอาออกใบหนึ่งคุณมันไม่ได้ใช้เนาะคุณแล้วนี้ถ้าได้ความเสียหายไม้ ก็จะเกิดธาตุสารพัดประโยชน์อ่ะอันนี้ใส่ไป1อันเผื่อได้ใช้ถ้าไม่ได้ใช้ก็เอาไปย่อยแค่นั้นแหละคุณโอเคเด็กก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเราก็เข้าต่อสู้เลยถ้าไม่ถึงใช้ไฟฟ้ามา2ตัวคือเราอยากได้พวกแบบอย่างอันเนี้ย <laughs> อย่างอันเนี้ยต้อง ได้เพิ่มพลังงานเดี๋ยว turn แรกถ้าเป็นไปได้ก็ให้โชกุนก่อนแล้วก็หาลูกเต๋ามาให้น้องนาใส่โล่ให้น้องนานิดนึงเนาะคุณไม่งั้นน้องนายืนไม่ไหวนะคะ
私についてきてください。
คือจริงๆจะเรียกโชกุนหรือว่าเรียกอย่าว่าใช้ยาเอะก็ได้นะคะโอเคเราหาธาตุไฟฟ้าให้โชกุนก่อนเลย <laughs> ไหนธาตุไฟฟ้ามีไม้แล้วโอเค งั้นเราใช้การ์ดเรียกลูกเต๋า <laughs> ตกใจทุกทีอันเนี้ยแหม แล้วเขาก็ใช้ มันสุ่มไงคุณ อันนี้ เราเรียกลูกเต๋ามาเพิ่ม1อันก่อนแล้วก็ให้โชกุนเขาใช้
逃げ道はありません。
skill ไปก่อนนะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นน้องนานะคุณ แต่ทีนี้น้องนา เราจะใส่โล่ป้องกันไปก่อน1นะคะ เราใส่โล่ให้น้องนาเขาก่อนคุณแล้วก็สลับออกมานะคะเพราะไม่งั้นคือถ้าน้องนาไม่มีอันนี้มันก็จะ
ずいぶん待ってたのよ。
<laughs> ยากหน่อยแค่นั้นเองแหละคุณทีนี้เขายังเหลือลูกเต๋าอีก2อันนี้มันมีโล่ขึ้นมานะคะเราต้องเลือกว่าเราจะแปะไม้ก่อนหรือว่ายังไงก่อนเราเลือกแปะไม้ก่อนเลยคุณเพราะจังหวะนี้ airtime นะคะ <laughs> จะได้ช่วยทำปฏิกิริยาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะอันนี้ลูกเต๋าแล้วเขาจะจบ turn ก่อนนะคุณ ก็เมื่อกี้ก็ให้เลือกว่าเราจะแบบจบ turn ของเราก่อนหรือ <laughs> จะโจมตีแปะธาตุไปก่อนนะคะ เราแปะธาตุไปก่อนได้เลยเดี๋ยวเราค่อยๆฮิวเขาขึ้นมาเนาะคุณ turn ถัดไปเขาท่าไม้ตายมาแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยค่ะ <laughs> ท่าไม้ตายแน่นอนจริงๆ เราพยายามหาลูกเต๋าให้น้องนานิดนึงเนาะ โอเค <laughs> โอเคมันมีการ์ดอันนี้ด้วยไงคุณ มันจะช่วยเปลี่ยน ลูกเปลี่ยนเขาย่อยการ์ด <laughs> ย่อยการ์ดยับเยินเลย <laughs> ยับเยินเลยเนาะแหมแต่เซเทเรียยังใส่โจมตีชี้ชะตาแล้วนะเรามีโล่ไม่เป็นไรหรอกคุณ รอบแรกมันจะยังไม่เจ็บมาก เดี๋ยวให้น้องนาใส่อาหารไปนะคะเพิ่มเติม1แล้ว เราจะแปะ มีอันนี้มัน3อันนี้อาจจะใช้แล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่งั้นใส่3ไปก่อนนะคุณ
痛くしちゃうかも。
แล้วเดี๋ยวเราจะสลับไป เป็น ยาเอะนะคะ เพราะ skill ธาตุมาน้องนายืนไม่ไหวแล้วจริงๆ ต้องสลับไปเป็นยาเอะแล้วคุณ
やっとわらわのことを思い出したか。
<laughs> สลับไปยาเอะก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวให้ยาเอะ skill ธาตุมาก่อนนะคะ1เขาจบ turn ไปแล้วเราจะทำอะไรก็ได้
姿を残す。
<laughs> อันนี้ตัวละคร1ตัวที่พลังงานยังไม่เต็มจะได้รับพลังงาน1หน่วยนะคะ ให้สำคัญความสำคัญกับตัวละครที่เข้าต่อสู้ก่อน อันนี้มันต้องใช้ลูกเต๋าไฟฟ้างั้นเราก็จบ turn <laughs> เรากำลังดูอ้าวลูกเต๋าไฟฟ้ากดเลยคุณ อันนี้ก็จะมีติดอันนี้นิดนึงแล้วก็ลบไปเรื่อยๆนะคุณ อุ๊ยการ์ดแคทเธอรีนมาแล้ว ถ้าแคทเธอรีนดำเนินการด่วนได้ก็โอเคเลยนะคะเดี๋ยวให้ มันติดธาตุไฟฟ้าอยู่อะดิ เดี๋ยวเราลงแคทเธอรีนดำเนินการด่วนไป1นะคะแล้วเดี๋ยวเราสลับไปที่น้องนาใส่โล่ด้วยคุณ แต่ฝ่ายตรงข้ามเขา skill ธาตุมาก่อนเนาะก็ แล้วค่อย ลงแคทเธอรีนไปก่อนนะคะอันนี้อันนึงเนาะเสร็จแล้วก็ใส่โล่เพิ่มให้น้องนานิดนึง น้องนาจะยืนไหวไหมแฟ <laughs> เปลี่ยนน้องนามานะคะ
また見識を広められそうね。
ทีนี้มันเป็นดำเนินการด่วนเราก็เลยจะโจมตีได้ก่อนนะคะ
これこそが知恵の伝道。
อันนี้แปะไปเลย1มัน มีลบอันนี้ไปอีก1ด้วยนะ แล้วน้องนาถ้ารอบนี้น้องนาโดนโจมตีมาน้องเขาจะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มอีก1นะคุณ แต่ไม่รู้น้องยืนไหว <laughs> น้องยังยืนไหว น้องนาจะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มนะคะ อันนี้ อาจจะต้อง โอ้โหเราน่าจะต้องสลับออกแล้วแหละคุณ เรา ใช้อันนี้แปะไป มันจะช่วยทำอยากได้เป็นอันนั้นอะ <laughs> โชกุนขอนะ <laughs> อยากได้เป็นอันนี้คุณ เพราะว่าพอแปะธาตุไม้ปุ๊บ
はびこりなさい。
แล้วมันจะทิ้งไว้ที่เป็นธาตุไม้ทิ้งตราสัญลักษณ์ไว้ที่ตัวนี้นะคะ ก็ทำให้เวลาตีเป็นทำปฏิกิริยาธาตุ อุ๊ยเขาแจ้งจบ turn แต่เราไม่มีลูกเต๋าเหลือแล้วอะดิ อันนี้ก็ไม่ได้ โอเคจบ turn ไปด้วย <laughs> แจ้งจบ turn ก่อนน้องนายยังไงก็ขิดคุณ
私には
ทีนี้ถัดมา
わからない。
เราอันนี้ของโชกุนมันจะหมดแล้ว
今こそ出陣の時。
อันนี้ก่อน มา มันจะไป4นะคุณ มีอันนี้ไปอีก1 แล้วก็อันนี้ไปอีก2นะคะ เดี๋ยวให้โชกุนเรียกดวงตามาเพิ่ม <laughs> 1นะคุณ แล้วก็ไข่ดาวน่าจะไม่รู้ปลุกน้องนามา น้องนาเขาแบบของ artifact อะไรมันร่วงหล่นหมดแล้วอ่ะคุณ เพราะฉะนั้นอันนี้เปลี่ยนไปนะคะ เผื่อว่าได้อะไรที่ มีอะไรที่มันดีบ้าง <laughs> มีอะไรบ้างคะคุณ การ์ดไป่ม่อนเดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้อันสุดท้ายเลยคุณ อันนี้เราโดน เราจะ ยืนไหวก่อน <laughs> ขอยืนให้ไหวก่อนดีกว่า อันนี้ เปลี่ยนอันนี้ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็อันนี้จะ ขอใช้1อัน มันจะได้ปาดอันติเลยคุณ กินเข้าไปนะคะ กินเข้าไปไป <laughs> กินเข้าไป ปาดไป ปาดไปเลยจ้ะ
無我の境地へ。
นี่แน่ เสร็จแล้วเดี๋ยวขิดไปอีกคนนึงนะคุณ <laughs> ขิดไปอีก ยาเอะเขาจะได้มาอันติเลย เทิร์นหน้าเราน่าจะพร้อมใช้ยาเอะทันที
無臭。
เหลือตัวเดียวแล้วฉันจะทำอะไรได้เธอ ไม้ตายมาทีนึงก็ขิดแล้วไหมอ่ะ จบ turn ไปก่อนค่ะ ไหวไหมเนี่ย <laughs> ไหนโล่เราไป <laughs> โอ้โห โจมตีปกติมา1 อย่าเรียกลูกมาเพิ่มนะ อันนี้โจมตีไป1 แต่เราได้เริ่มเล่นก่อนนะคุณ ทีนี้ต้องดูว่า เรามีไปม่อนมาแบบแพ็คคู่เลยนะ เดี๋ยวเราปลุกน้องนาเพิ่ม ปลุกน้องนาออกมา โอ้โห อันนี้ โอเค ขอ น่าจะโอเคนะคุณ ปลุกน้องนามา1 ยาเอะเขาใช้3นะคะ ปลุกน้องนามาก่อน <laughs> ปลุกน้องนามาก่อนคุณ อันนี้ไม่น่าได้ลงแล้วเพราะฉะนั้นโอเคเราปลุกน้องนามาก่อนหนึ่ง เราใช้เป็นธาตุไม้ด้วยไงคุณแล้วก็สวีทมาดาม สวีทมาดามไปให้ ใส่ให้ มันอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> การฟื้นชีวิตมันคูลดาว เราใส่ได้คนไหนอ่ะ ใส่ยาเอกก็ได้ แล้วทำไมมันอิ่มแล้วมันยังอิ่มได้อยู่อีกอ่ะ ไม่เป็นไรคุณแปะอันนี้ก่อน
有限なる来店。
แปะเป็นไฟฟ้าไปนะคะหนึ่ง เสร็จแล้วเขาท่าไม้ตายมาคนนี้ขิดแน่นอน ถัดมาน้องนา
ふむ、遊びすぎたようじゃな。
เหลือน้องนาแล้วคนเดียว <laughs> แล้วยังจะฮิวต่ออีกเหรอโห เราเหลืออะไรบ้างอ่ะคุณถ้าเกิดอันนี้น้องนาความเสียหายไม้บวก2 <laughs> บวก1ก็เป็น3เองอ่ะโห ลองดูก่อนละกันคุณ เราจะชนะเหรอเนี่ยมันมีอันนี้
痛くしちゃうかも。
มี3น้องถืออะไรอยู่อ่ะ <laughs> น้องถืออะไรอยู่ <laughs> หรือถึงขั้นรื้อดูว่าน้องถืออะไรอยู่ทำไมมันบวกอ่ะ น่าจะกำลัง ยังไงก็ชนะแล้วก็เย่กี่ turn เนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปย้อนดูก็คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะ <laughs> เป็นแนวทางหนึ่งแล้วกันนะคุณเพราะว่าเรามองว่าเขาน่าจะแบบสร้างความเสียหายจากนอกสนามแล้วมันจะโดน damage ตึงๆนะคะแล้วมันก็เป็นจังหวะที่เขาไม่ทันได้ฮิวไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ